รู้สึกไหมว่าพื้นพิภพกำลังสะเทือน ไม่ต้องแปลกใจ เพราะกองทัพเหล่าไดโนเสาร์กำลังมา Advance Dino ศึกชิงเจ้าพิภพไดโน นิยามใหม่ของคำว่าผจญภัยที่สนุกเร้าใจกว่าที่เคย สะสมไดโนฮีโร่ลุยโลกจูราสสิก อัพ skill เปลี่ยนก๊วนไดโนสู่ยอดนักรบ สนุกสุดมันกับสงครามโลกล้านปี ออกแบบฐานทัพจูราสสิก mix ได้ตามใจ รับบทแม่ทัพซัดศัตรูให้อ่วม ช่วงชิงชัยชนะและทรัพยากร อัพฐานทัพพิทักษ์พลพรรคไดโน โชว์เทพระบบ ranking ชิง rare item Advance Dino ศึกชิงเจ้าพิภพไดโน ลุยให้มันซัดให้อ่วม พฤศจิกายนนี้ พร้อมกันทั้ง Android และ iOS แล้วนิยามคำว่าผจญภัยของคุณจะเปลี่ยนไป